สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอาการต่างๆ ในภาษาเยอรมันนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับอาการทางเวลาท้องเสียนะคะ หรือเวลาที่ระบบทางเดินอาหารของเราเนี่ยมีปัญหาเนาะ หรือเขาเรียกเป็นภาษาเยอรมันว่า Magen Darm Probleme เราไปดูกันค่ะว่าเกี่ยวข้องกับอาการทางระบบทางเดินอาหารเนี่ยจะมีคำเรียกภาษาเยอรมันว่าอะไรบ้างนะคะ อาการที่ 1 ท้องเสีย ท้องเสียก็คือ der Durchfall der Durchfall แปลว่าท้องเสียนะคะ ในภาษาอังกฤษก็จะเป็น diarrhea diarrhea แปลว่าท้องเสีย ต่อไปนะคะ อาการท้องผูก อาการท้องผูกก็คือ die Verstopfung die Verstopfung แปลว่าท้องผูก ส่วนภาษาอังกฤษก็จะเป็น constipation constipation ต่อไปนะคะ อาการท้องอืดมีลมหรือมีแก๊สในท้องนะคะ ท้องอืดมีลมหรือมีแก๊สในท้อง เขาจะเรียกภาษาเยอรมันว่า die Blähung หรือ Blähungen die Blähung หรือ Blähungen แปลว่าท้องอืดมีลมในท้องนะคะ หรือมีแก๊สในท้อง ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น flatulence flatulence คำศัพท์ต่อไปนะคะ อาการท้องอืดแบบแน่นท้องนะคะ ท้องอืดแน่นท้องหรืออิ่มมากๆนะคะ เวลาที่แบบอาหารไม่ย่อยอะเนาะ ท้องอืดหรือแน่นท้องมากๆ เขาจะเรียกว่า Völlegefühl Völlegefühl อีกครั้งนะคะ Völlegefühl แปลว่า ท้องอืดแน่นท้อง ท้องอืดแน่นท้อง ภาษาอังกฤษก็จะเป็น bloating bloating นะคะ ท้องอืดแน่นท้องในภาษาเยอรมันเรียกว่า Völlegefühl ต่อไปนะคะคำศัพท์คลื่นไส้ คลื่นไส้ก็คือ die Übelkeit die Übelkeit แปลว่าอาการคลื่นไส้นะคะ อาการที่มันเหมือนกับผะอืดผะอมปั่นป่วนในท้องนะคะ เขาเรียกว่าคลื่นไส้นะคะ ในภาษาเยอรมันก็จะเป็น die Übelkeit die Übelkeit แปลว่าคลื่นไส้ ในภาษาอังกฤษนะคะก็คือ nausea nausea ต่อไปค่ะ อาการอาเจียนนะคะ อาเจียนในภาษาเยอรมันเรียกว่า das Erbrechen das Erbrechen แปลว่าอาเจียนนะคะ จะตรงกับคำในภาษาอังกฤษก็คือ vomit vomit das Erbrechen das Erbrechen ต่อไปนะคะ เรามาดูอาการปวดท้องค่ะ ปวดท้องก็คือ Bauchschmerzen Bauchschmerzen แปลว่าอาการปวดท้องนะคะ ส่วนในภาษาอังกฤษเนาะเราเรียกว่า stomach pain stomach pain โอเคค่ะคำว่าปวดนะคะ หรือเจ็บปวดเนี่ย ในภาษาเยอรมันนะคะ จะเรียกว่า der Schmerz der Schmerz ต่อไปนะคะ อาการเสียดท้องนะคะ หรือแสบร้อนท้อง อาการแสบร้อนท้องนะคะ ในภาษาเยอรมันเรียกว่า das Sodbrennen das Sodbrennen แปลว่าแสบร้อนท้องนะคะ หรืออาการแสบร้อนยอดอกเนาะ heartburn ในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะเป็น heartburn แปลว่าแสบร้อนท้องหรือแสบร้อนหน้าอกสำหรับวันนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ